ช่วงนี้ผมนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของความไม่เป็นธรรมระหว่างองค์กร eSport และผู้เล่นกันอยู่บ่อยครั้ง ทั้งในเคสของ Sumail และก็ทีม Valorant ในสังกัด อี จี และก็มีการพูดถึงกรณีของ LCS Walkout กันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ว่าด้วยการสู้กับความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้น ภายในซีนการแข่งขัน League of Legends ของฝั่งอเมริกา มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเหตุการณ์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของ eSport กับการประท้วงของผู้เล่นภายในลีกรวมใจกันนะครับไม่ร่วมการแข่งขันลีกประจำฤดูกาลจนเกือบทำให้ซีนการแข่งขันของอเมริกาเนี่ยต้องยกเลิกไปในฤดูกาลนั้น และเกือบจะต้องแข่งขันชิงแชมป์โลกโดยที่ไม่มีพวกเขา อะไรคือชนวนของความบาดหมางในครั้งนี้ อะไรที่ Riot Games ทำผิดพลาดจนเกือบต้องสูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์กัน ในคลิปนี้นะครับผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ จะมาสรุปให้ฟังทั้งหมดว่าด้วยเหตุการณ์ สองพันยี่สิบสาม LCS Player Walkout หรือเหตุการณ์การประท้วงหยุดงานของผู้เล่น LCS กันครับ และก่อนเข้าเนื้อหา เช่นเคย ฝากกดไลค์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และที่สำคัญฝากกด sub ช่องของเราด้วยนะครับ มันช่วยให้ช่องของเราเติบโตขึ้นมานั่นเอง ยังไงก็รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยๆกันด้วยนะ โอเค ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่าเหตุการณ์นี้นะครับ ผมต้องปูพรมนิดหน่อยว่าอะไรคือต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องราวในครั้งนี้ จุดเริ่มต้นนั้นนะครับมันมาจากการแข่งขันในระดับ tier สองของ LoL ฝั่งอเมริกา ที่ใช้ชื่อว่า North American Challenger League นะครับหรือตัวย่อ NACL การแข่งขันรายการนี้นะถือว่าเป็นการแข่งขันที่อยู่นอกกระแสโดยสมบูรณ์เลยล่ะ เพราะว่ามันคือสนามฝึกซ้อมของพวกหน้าใหม่วงการโดยเฉพาะ โดยทีมที่อยู่ในการแข่งขันนี้ก็ไม่ใช่ทีมไหนอื่นเลยครับ มันก็คือพวกทีมลีกหลักนั่นแหละ สร้างทีม Academy ขึ้นมาเป็นของตัวเองและลงแข่งขันในรายการนี้ เป็นหนึ่งในข้อบังคับที่ทุกทีมต้องทำนะครับ ต้องมีทีม Academy กันทุกทีม ซึ่งแน่นอนสาเหตุของการจัดการแข่งขันรูปแบบทำนองนี้ ก็เพราะเพื่อสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศของการแข่งขัน ให้มีเส้นทางสู่การแข่งขันระดับ tier หนึ่งที่ชัดเจนทำผลงานใน Challenger League ได้ดี ก็มีโอกาสสูงที่ทีมในลีกหลักก็จะดึงตัวไปนั่นเองครับ แต่ปัญหามันก็ชัดเจนเลย มันคือลีกที่ไม่มีใครให้ความสำคัญเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นก็รวมไปถึงพวกผู้ชมด้วย และเมื่อไม่มีผู้ชมนะครับ แล้วไหนล่ะสปอนเซอร์ ไหนล่ะเม็ดเงินที่มันควรสร้างได้ และพอมันสร้างเงินไม่ได้ มันเลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Riot Games ได้ออกมาประกาศปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันของ NACL ใหม่สำหรับฤดูกาลถัดไปหรือฤดูกาลซัมเมอร์ โดยข้อเปลี่ยนแปลงหลักๆนั้นนะครับ ประกอบด้วยการลดหย่อนไม่ให้ทีมในลีกต้องทำทีม Academy อีกต่อไป ซึ่งก็มี เจ็ด ทีมนะครับที่ถอนตัวทันที ส่งผลให้ Riot Games ต้องปรับเปลี่ยนระบบกันใหม่เพื่อหาทีมเข้ามาในสล็อต ซึ่งก็เปลี่ยนเป็นระบบคัดเลือกแล้วครับ เปิดโอกาสให้ทีมจากองค์กรอื่น หรือทีมมือสมัครเล่น ได้มีโอกาสผ่านการคัดเลือกเข้ามาเล่นในลีก และก็ย้ายเซิร์ฟเวอร์การแข่งขันไปที่ชิคาโกเพื่อให้เอื้อต่อการแข่งขันออนไลน์ และปิดท้ายด้วยการค้นหาความเป็นไปได้ ที่จะทำให้การแข่งขัน NACL เป็นการแข่งขันแบบข้ามภูมิภาคนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับ Valorant ที่ พวกบราซิล ลาตินอเมริกาก็เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคอเมริกานั่นเองครับ สิ่งที่เป็นประเด็นหลักๆ นั่นก็คือการลดหย่อนไม่ให้ทีมลีกหลักเนี่ยมีทีม academy อีกต่อไป ฟังดูเผินมันก็ดีใช่ไหมล่ะ การได้ทีมหน้าใหม่ที่ไม่ต้องเป็นทีมพวกองค์กรลีกหลักมาดูแลเนี่ย มันก็น่าจะทำให้การแข่งขัน เอ็น เอ ซี แอล ดูสนุกขึ้นใช่ไหม แต่ แอล ซี เอส พี เอ หรือ แอล ซี เอส Player Association ไม่เห็นอย่างนั้นครับ แอล ซี เอส พี เอ คือองค์กรที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของเหล่าผู้เล่นภายในลีกเพื่อสร้างเป็นสหภาพประจำวงการ คอยดูแลและนำเสนอกระบวนการต่างๆ เพื่อให้การแข่งขันในลีกเนี่ยดำเนินไปอย่างยุติธรรมกับตัวนักกีฬานั่นเองครับ ซึ่งพวกเขามองว่านี่คือการตัดหางหน้าใหม่ชัดๆเลย เพราะว่าระบบลีกของ แอล ซี เอส เนี่ยไม่ใช่ระบบที่จะเอาทีมนอกเหนือจากองค์กรที่เป็นแฟรนไชส์ภายในลีกเข้ามาได้อยู่แล้ว ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนใน เอ็น เอ ซี แอล คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าร่วมกับลีกหลักได้เลย เพราะคุณไม่ได้ลงทุนร่วมซื้อแฟรนไชส์สล็อตไว้นั่นเองครับ จากเดิมที่พวกทีมใน แอล ซี เอส เนี่ยต้องลงทุนปั้นหน้าใหม่หรือ scout ตัวนักกีฬากันเอง ลงขันกันเอง มาคราวนี้หวานหมูเลยสิครับ ก็ปล่อยให้พวกทีมหน้าใหม่กรีดเลือดกรีดเนื้อกันเองไต่ขึ้นมาแข่งใน เอ็น เอ ซี แอล กันเอง เพราะองค์กรนักลงทุนทีมไหนก็ไม่อยากลงทุนกับ เอ็น เอ ซี แอล อยู่แล้ว ใครเขาอยากจะลงทุนกับ เอ็น เอ ซี แอล กันล่ะ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไป มันคือลีกรองอะ แอล ซี เอส พี เอ จึงได้ด่า Riot Games ไปหนึ่งช็อตว่า Riot Games เนี่ยไม่มีความมุ่งมั่นกับลีก เอ็น เอ ซี แอล เอาเสียเลย และก็ได้เสนอให้ Riot Games นะครับปรับปรุงระบบนิเวศลีก เอ็น เอ ซี แอล ให้ดีกว่านี้ ประกอบด้วย หนึ่ง เปิดให้องค์กร เอ็น เอ ซี แอล เนี่ยจ่ายเงินเดือนนักกีฬาตามค่าแรงขั้นต่ำของรัฐที่ผู้เล่นอาศัยอยู่ แทนที่จะเป็นค่ากลางอย่างแคลิฟอร์เนีย ที่ต้องจ่ายถึง สิบห้า ดอลลาร์หรือ ห้าร้อยห้าสิบ บาทกว่าๆต่อชั่วโมง สอง เปิดช่องว่างให้ทีม เอ็น เอ ซี แอล เนี่ยสามารถหาเงินทุนและกระจายค่าใช้จ่ายผ่านองค์กรหรือสังกัดในเครือได้ สาม สร้างระบบพวก In-Game Item เพื่อเป็นแหล่งรายได้ให้กับทีม แอล ซี เอส เช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับเกม Valorant สี่ กระตุ้นแรงจูงใจด้วยการสร้างระบบขึ้นชั้นตกชั้น และการแชร์รายได้ให้กับองค์กรอื่นที่ร่วมลงทุนในตัวนักกีฬา เอ็น เอ ซี แอล นี่คือข้อเสนอแรกนะครับที่ แอล ซี เอส พี เอ ได้ยื่นให้กับ Riot ครับ มันไม่ได้เชิงว่าเป็นข้อเสนอนะ มันเหมือนกับการเป็นแนะนำแนะแนวมากกว่าครับ ความรุนแรงของเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มระอุขึ้น ก็หลังจากที่ แอล ซี เอส พี เอ ไปสืบเพิ่มว่าได้ถึงสาเหตุของการแข่งขัน เอ็น เอ ซี แอล ทำไมมันไม่เติบโตเอาเสียเลย ก็เลยได้ออกมาแฉใน X นี้ครับ เนื้อความของ X นี้หลักๆเลยคือการประณามทีมใน แอล ซี เอส ที่เป็นชื่อแดงทั้งหมดครับ ประณามทำไมคุณอาจจะสงสัย เขาประณามว่าพวกเขาเนี่ยไปสืบมาเพิ่มเติม และได้พบว่า Riot Games เนี่ยได้มีงบประมาณให้กับทุกทีม สาม ล้านเหรียญสำหรับการบริหารจัดการทีมในลีก เอ็น เอ ซี แอล แต่มีเพียงแค่ทีมชื่อเขียวเท่านั้นครับที่แบ่งจ่ายเงินจุดนั้นมาช่วยโปรโมทการแข่งขันโปรโมททีม เอ็น เอ ซี แอล ของตัวเอง ทีมอื่นๆครับเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองหมดเลย พูดง่ายๆคือพวกองค์กรในแฟรนไชส์ก็ไม่มุ่งมั่นกับลีกตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำและก็ด่าซ้ำเติม Riot Games ไป ว่าทำไมถึงยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับระบบนิเวศการแข่งขันของอเมริกา และนี่นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการริเริ่มความคิดหยุดงาน หยุดแข่งประท้วง ซึ่งก็ได้เปิดโหวตกันภายในองค์กรของ แอล ซี เอส พี เอ กัน และระหว่างนั้นนะครับก็ได้ยื่นคำถามให้กับ Riot Games ประกอบด้วยคำถามดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง. ความเป็นไปได้ในการสถาปัตย์ระบบแข่งเลื่อนชั้นจาก ซี แอล ไป แอล ซี เอส เหมือนกับที่ทำกับเกม Valorant สอง. ความเป็นไปได้ในการให้สัญญารายได้ สามแสน เหรียญต่อปีต่อทีมใน เอ็น เอ ซี แอล สาม. ความเป็นไปได้กับการให้องค์กร แอล ซี เอส ร่วมทุนกับองค์กรนอกระบบอื่นๆ สี่. ความเป็นไปได้ในการการันตีว่าผู้เล่น ห้า คนชุดแชมป์รายการ เอ็น เอ ซี แอล เนี่ยจะได้ลงเล่นใน แอล ซี เอส ปีถัดไป และ ห้า ครับ ความเป็นไปได้ในการยึดหลักผู้เล่น สาม คนที่ต้องอยู่เป็นเสาหลักของทีมถึงจะอยู่ต่อในสล็อตได้ ในฤดูกาลถัดไป ถ้าหาก สาม คนนั้นยืนยันที่จะแข่งต่อ และ Riot Games นะครับก็ได้ตอบกลับมาด้วยสรุปการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นใน เอ็น เอ ซี แอล ฤดูกาลซัมเมอร์ครับผม ซึ่งไอ้สรุปนี้แหละครับที่เทียบได้ว่า Riot Games แม่งสุมไฟให้ไหม้ยิ่งกว่าเดิม ร้อนยิ่งกว่าเดิมอีก เอาน้ำมันราดไม่วายเอาฟืนใส่เข้าไปด้วยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทีมที่ควรเข้าลีกอย่างทีม TikTok Tony Top ที่ซึ่งเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันรายการคัดเลือกเข้าลีก เอ็น เอ ซี แอล ที่ Riot จัดขึ้น กลับประกาศออกมาว่าพวกเขาจะไม่แข่งต่อในลีก เอ็น เอ ซี แอล เพราะปัญหาเรื่องการเงิน มันสะท้อนพอยที่ผมเกริ่นไปข้างต้นดังกังวานมากๆ ทีม TikTok Tony Top ต้องยุบไป เพราะไม่มีตังค์ขับเคลื่อนต่อนั่นเอง และ Riot Games ก็ไม่ได้มีการสนับสนุนอะไรให้กับพวกเขาเลย ปล่อยให้พวกเขาต้องยุบทีมไปดื้อๆซะงั้น เท่านั้นแหละครับ เหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นต่อเนื่องทันที ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม แอล ซี เอส พี เอ ได้ออกมาโพสต์ใน X นี้ครับ ว่าโดยผลโหวตการหยุดแข่งประท้วงของเหล่าผู้เล่นใน แอล ซี เอส ผลออกมานะครับ ทุกคนโหวตอย่างล้นหลามว่าจะหยุดแข่งเพื่อประท้วง นี่คือการประกาศสงครามระหว่างผู้เล่นและองค์กรแม่หลักอย่าง Riot Games อย่างเป็นทางการครับ Riot Games นะครับก็สวนหมัดแรกให้ แอล ซี เอส พี เอ กันทันทีนะครับหลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาจาก อี วี นักปล่อยข่าวประจำวงการ LoL เนี่ยออกมาแฉว่า Riot Games กำลังจะเปลี่ยนแปลงกฎใหม่ให้ทีม แอล ซี เอส สามารถเซ็นผู้เล่นหลังจากช่วง Roster Lock ได้คาดว่าก็เพื่อเอามาเล่นแทนไอ้พวกนักแข่งที่ประท้วงหยุดงานนั่นเองครับ และเป็น แอล ซี เอส พี เอ นะครับที่เดินเกมรุกอย่างเป็นทางการก่อน ด้วยการออกมาประกาศใน X นี้ไอตัว X นี้ครับมันคือการส่งสารไปยังเพื่อนทุกคนว่าอย่าได้ลงเล่นกับทีม แอล ซี เอส โดยเด็ดขาด เพราะการประท้วงครั้งนี้คือการประท้วงเพื่อเราทุกคน ถ้าเรายอมเล่นให้กับพวกมัน มันจะทำให้อำนาจการต่อรองของพวกเราลดลงไป และรวมไปถึงความไม่มั่นคงของอนาคตนักกีฬาอีกด้วยสารนี้นะครับก็ได้ผลตอบรับอย่างล้นหลาม นักกีฬาหลายๆคนนะครับทั้งในระดับลีกมหาวิทยาลัย และทีมในลีก เอ็น เอ ซี แอล เองก็ร่วมประท้วงกับพวกเขาด้วย อย่างทีม Maryville League of Legends ที่เป็นทีมระดับมหาวิทยาลัยก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่ลงเล่นให้กับ แอล ซี เอส และก็ทีมอย่าง Supernova นะครับผม เอส แอล ยู ก็บอกเลยจะไม่ลงเล่นแทนให้กับทีมใน แอล ซี เอส แต่ Riot Games นะครับก็ยังเดินหน้าในหมากของพวกเขาต่อไป อ้างอิงจาก Travis Gafford นะครับหนึ่งในนักข่าว e-sport ประจำแวดวงการ League of Legends ก็ได้ออกมาปล่อยข่าวว่า Riot Games ก็ได้เปลี่ยนกฎอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้เล่น rank ไหน ก็มาร่วมกับลีก แอล ซี เอส ได้ แถมยกเลิกวันถ่ายงานออกไปแล้วด้วย แต่ Riot เนี่ยก็เหมือนจะยิงเท้าตัวเองไปหนึ่งนัดนะครับ เพราะกฎเรื่องค่าใช้จ่ายนักกีฬาก็ยังใช้กฎเดิมอยู่ คือต้องจ่าย สองพัน เหรียญต่อเกม ในขณะที่ทีม แอล ซี เอส ที่กำลังหาผู้เล่นมาแทนเนี่ยเขาพร้อมจ่ายกันแค่ แปดร้อย กัน และในที่สุดครับ Riot Games ก็ปิดข่าวการประท้วงไม่ไหว และต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แอล ซี เอส ในฤดูกาลถัดไปอย่างซัมเมอร์เนี่ยจะ delay เป็นเวลา สอง สัปดาห์ เพื่อหารือกับ แอล ซี เอส พี เอ ให้ได้ข้อสรุปการหยุดแข่งประท้วงครั้งนี้ และถ้าหากหาข้อสรุปไม่ได้ พวกเขาจำเป็นต้องยกเลิกการแข่งขัน แอล ซี เอส Summer ประจำปี และนั่นหมายถึงโอกาสที่ทีม แอล ซี เอส จะได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกอย่าง World Championship ก็จะหายไปด้วยนั่นเองครับ เริ่มต้นจากข่าวดีสำหรับ เอ็น เอ ซี กันก่อนเลยนะครับ นั่นคือพวกเขาจะลงทุน สามแสน เหรียญในการเปลี่ยนแปลง เอ็น เอ ซี แอล ให้เป็นรูปแบบใหม่ และก็ไล่ตอบคำถามที่ แอล ซี เอส พี เอ ได้ยื่นไว้ณตอนแรกนะครับ เริ่มที่เรื่องของการทำระบบโปรโมชั่นจาก เอ็น เอ ซี แอล ไป แอล ซี เอส Riot Games ก็บอกเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะมันทำให้ระบบแฟรนไชส์ในลีกเนี่ยมันเจือจางลงเพราะต้องแชร์รายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองทำอย่างเนี้ยพวกนักลงทุนดั้งเดิมไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการตีแชมป์ห้าคนต้องได้เล่นใน แอล ซี เอส Riot ก็บอกกูก็ทำไม่ได้ เพราะเรื่องนี้มันต้องเป็นพวกเจ้าของทีมสิ จะเลือกว่าใครเข้าทีม แต่ก็จะหาวิธีสร้างความเชื่อมโยงระหว่าง เอ็น เอ ซี แอล และ แอล ซี เอส ให้ชัดเจนและดีขึ้นกว่านี้ ต่อไปเป็นเรื่องยึด สาม ผู้เล่นเสาหลัก อันนี้ Riot ก็บอก no เป็นไปไม่ได้ เพราะสล็อตอะเจ้าขององค์กรควรเป็นเจ้าของจริงๆ การทำแบบนี้นั่นหมายถึงสล็อตเป็นของผู้เล่น มันผิดหลัก ถัดไปก็คือเรื่อง สามแสน ต่อปีต่อทีมนะครับ Riot บอกกูจ่ายไม่ไหว แต่ก็ให้แล้วนะ สามแสน แต่ให้ผู้จัด เอ็น เอ ซี แอล ไปจัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขัน และสุดท้ายนะครับ เรื่องการให้องค์กรนอกระบบนิเวศมาลงทุนกับทีม แอล ซี เอส Riot ก็ออกตัวเลย ไม่เคยห้าม ทีมอย่าง เอ โอ อี Go นะครับ ก็เป็นการลงทุนร่วมกันระหว่าง เอ โอ อี Esport และก็ Golden Guardian นั่นเอง หลังจากที่ Riot Games นะครับได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แอล ซี เอส พี เอ ก็ตอบกลับเบื้องต้น ว่าไอสิ่งที่ประกาศออกมาน่ะมันทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น และกระจ่างขึ้นเยอะเลยล่ะ และท้ายที่สุดครับก็จบลงด้วยดีหลังจากที่ แอล ซี เอส พี เอ ออกมาประกาศฉบับสุดท้าย ว่าด้วยการยุติการประท้วงอย่างเป็นทางการ และประกาศชัยชนะ การแข่งขัน แอล ซี เอส Summer จะดำเนินต่อตามกำหนดการที่วางไว้หลังจาก delay สอง สัปดาห์ และนี่คือข้อสรุปการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการประท้วงครั้งนี้ครับ หนึ่ง เงิน สามแสน เหรียญจะกระจายไปให้กับทุกทีมใน เอ็น เอ ซี แอล เพื่อผลักดันและพัฒนาทีมของพวกเขา สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสปอนเซอร์การแข่งขัน เอ็น เอ ซี แอล จะถูกแชร์ไปให้กับทุกทีมในลีก สาม เอ็น เอ ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบสี่ จะทุกทีมเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญา Team Participation Agreement หรือข้อตกลงการเข้าลีกที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อรับรายได้รับเงินจากส่วนแบ่งรายได้ของ Riot นั่นเอง สี่ หากทีมไล่ผู้เล่นออกโดยไร้สาเหตุ จะต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นเวลา สามสิบ วัน ในมูลค่า หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าแรงขั้นต่ำในลีก และหากผู้เล่นนั้นเป็นผู้เล่นที่ถือวีซ่ามาแข่ง ก็ต้องแจ้งล่วงหน้า สิบห้า วัน ห้า ทั้งผู้เล่นและทีมมีสิทธิ์และเสียงในการออกความคิดเห็น ว่าด้วยตารางเวลาการฝึกซ้อมร่วมกัน หก ทุกทีมจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้นักกีฬาต่างชาติ มีประกันสุขภาพตั้งแต่วันแรกที่เหยียบแผ่นดินอเมริกา และสุดท้ายครับ เจ็ด Riot และ แอล ซี เอส พี เอ จะเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อประกาศว่านี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเป็นการคุยกันในเรื่องอื่นๆถัดไป นี่คือชัยชนะของ แอล ซี เอส พี เอ ที่สามารถหาทางออกร่วมกับ Riot Games ในการสร้างระบบนิเวศใหม่ให้กับ เอ็น เอ ซี แอล แม้ว่ามันจะมีข้อเสนอหลายข้อที่ไม่สำเร็จผลนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ก็ทำให้การแข่งขัน เอ็น เอ ซี แอล ฤดูกาลซัมเมอร์เดือดขึ้นมาอย่างมากเลยล่ะครับ เราได้เห็นการยกระดับของการแข่งขันขึ้นอย่างชัดเจน โดยผลสรุปออกมานะครับก็เป็นทีม Disguise ของ Disguise Toast ได้แชมป์ไปในฤดูกาลนี้ ยอดวิวและกระแสมันสูงขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เรียกว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของ เอ็น เอ ซี แอล ลีกเมกาก็เป็นได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเหตุการณ์ แอล ซี เอส Player Walkout ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของ e-sport เลยล่ะ ที่เราได้เห็นการออกมาประท้วงออกมาแสดงออกให้เห็นถึงพลังและอำนาจของตัวผู้เล่นที่พวกเขามีอยู่ และมันก็ทำให้เราเห็นชัดเจนว่านักกีฬาคือแรงขับเคลื่อนของซีนการแข่งขัน ไม่ใช่องค์กร และพวกเขาควรได้รับการสนับสนุนเป็นส่วนแรก การตัดสินใจต่างๆ หรือการกระทำต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา ควรมีนักกีฬาเป็นตัวตัดสินใจเอง ผมก็หวังว่านะครับเหตุการณ์แบบนี้จะช่วยให้เกิดกระแสความร่วมมือกันของนักกีฬา e-sport ทั้งในเกมเดียวกันและต่างเกม ร่วมใจกันในการสนับสนุนและเกื้อกูลกันเช่นเดียวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผม บี ซี เอฟ เอ็กซ์ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ